ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ, ມື້ນີ້ກຸ້งมี The Sister LAOusa สิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดปลาแซลมอนดิบ ก่อนอื่นเราต้องหมักเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อน เรามาเบิ่งกันเนาะว่าจะเฮ็ดแนวใด นี่ก็คือปลาแซลมอนที่กุ้งมี The Sister ไปซื้อมาจากตลาด ทำอิดก็เอามาล้างก่อนสองสามน้ำให้มันสะอาด หลังจากเราล้างปลามันสะอาดแล้ว แล้วเราก็มาเอาแหนบดึงก้างมันออก ดึงออกจนหมดเลย ง่ายๆ หลังจากดึงก้างออกหมดแล้ว ปลาตอนใหญ่เราก็มาตัดครึ่งเนาะ เพื่อเราไปหมักมันจึงสบาย หลังจากนั้นเราก็เอาเกลือมาโรยให้ทั่วเนื้อปลา โรยใส่หลายๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้ปลามันนั่นแข็ง เพื่อมันจะบ่เละ โรยใส่ใส่ทั้งหนังมันพร้อม ใส่ทั้งข้างมันพร้อม จากนั้นเราก็หมักมันปะไว้สองชั่วโมง เอาใส่ชามปะไว้ หลังจากเราโรยเกลือแล้วแล้ว ปะไว้สองชั่วโมงแล้วก็เอามาไล่น้ำ บ่ต้องหุบมันเด้อ ล้างเปิดน้ำใส่ให้เกลือมันออก แล้วเราก็ไปใส่ชาม เอามาตั้งไว้เปิดน้ำปะไว้ให้มันไหลน้ำเกลือออก เนื้อปลาของเรามันก็จะแข็งแข็งนุ่มๆ แข็งนอกนุ่มในประมาณนี้แหละพี่น้อง มันจะบ่เละ เราไล่น้ำปะไว้ให้มันได้สามสิบนาที แล้วเราก็มาปิ้นเบื้อง เอาเบื้องหนังขึ้น แล้วก็เปิดน้ำไล่ต่ออีกสิบห้านาที ຄົບ ສິບຫ້า ນາທີແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາຂຶ້นມາຈາກນ້ຳ ແລ້ວເຮົາກໍໃຊ້ຜ້າຢາງແລັບອາຫານນີ້ນະ ມາແລັບໄວ້ แล็บสองชั้นเด้อพี่น้อง ຫຼັງຈາກເຮົາແລັບແລ້ວແລ້ວ ເຮົາກໍໄປເຂົ້າຊ່ອງແຂງ ສຳຄັນກໍຕ້ອງເຮັດຕອນປາຍມັນຊື່ ເພາະວ່າເວລາເຮົາມາຊອຍມັນຈຶ່ງງາມ ເອົາເຂົ້າໄປແຊ່ຟຣີເຊີໄວ້ ยี่สิบสี่ ຊົ່ວໂມງ ຫຼືວ່າ ໜຶ່ງ ມື້ ເພື່ອຂ້າເຊື້ອແບັກທີເຣຍທີ່ມີມາໃນປາ ເຮົາຈະສາມາດກິນດິບໄດ້ ເຮັດໄວ້ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອເຮົາຢາກກິນຍາມໃດເຮົາກໍເອົາອອກມາກິນ ໄດ້ ยี่สิบสี่ ຊົ່ວໂມງແລ້ວເຮົາກໍອອກມາ ຖ້າເຮົາຊິກິນເຮົາກໍມາປະໄວ້ໃຫ້ມັນອ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວຈຶ່งມາຊອຍເສີບ ກິນໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄາວ ແລ້ວກໍເນື້ອມັນກໍນິ້ມອີກ ຮັບປະກັນຄວາມແຊບ ລະລາຍໃນປາກ ເປັນຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງ ວິທີເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຍັງເນາະ ງ່າຍໆ ເຮັດຕາມຄລິບເລີຍ ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກໍກົດຕິດຕາມ ກົດຖືກໃຈໃຫ້กุ้งมี The Sister แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งมี The Sister สร้างคลิปใหม่ๆอีกต่อไป โอเค พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาติดตามมาให้กำลังใจกุ้งมี The Sister ลาว ยู เอส เอ บ๊ายบายจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย